เจอกันอีกแล้วครับกับ Fan United News ทางช่อง YouTube Fantasy800 ครับ เปเรมี่มาอัปเดตสถานการณ์และก็นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังพ่ายศึกดาร์บี้แมตช์ครับปีศาจแดงก็อยู่ในอาการเคว้งนะครับ มีคำถาม ถูกตั้งมากมายเกี่ยวกับการทำงานของเอริค เทน ฮาก ซึ่งตัวของเทนฮากเองก็เกิดข้อสงสัยว่าทำไม ลูกทีมถึงลงสนามไปแล้วทำผลงานย่ำแย่ขนาดนั้น จากบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ เขาก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า สิ่งที่ฝึกซ้อมกันมา ระเบียบวินัย เกี่ยวกับเกม แล้วก็เรื่องของความเชื่อมั่นที่จะเล่นกับลูกบอลเนี่ย ทำไมมันหายสาบสูญไปเลยนะครับ ก็ ปล่อยให้ทาง ซิตี้เนี่ยเขาเล่นเกมของตัวเองได้อย่างถนัดถนี แล้วก็ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ดีที่ครึ่งหลังเนี่ยเขาผ่อนคันเร่งถอดพวกตัวจริงออกไป ปีศาจแดงเลย ได้โอกาสลืมตาอ้าปากทำเกมรุกแล้วก็ยิงได้3ประตูนะครับก็เขาผ่อน เปิดโอกาสให้เล่นนะครับก็เป็นไปตามวิถีละเกมมันขาดสะบั้นกันตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่ จะต้องเกิดขึ้นมา แล้วพอเสร็จแมตช์วันอาทิตย์เนี่ย เมื่อวันจันทร์เทนฮากก็นัดประชุมเลย จะต้องมาคุยเคลียร์ให้เกิดความเข้าใจว่าทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้น ไอสิ่งที่สั่งลงไปก่อนเกมเนี่ย พอถึงแมตช์จริงๆแล้วเนี่ย ทำไม ภาพพจน์ที่ออกมามันยังดูปวกเปียกนะครับ ความผิดพลาดในตำแหน่ง กองหน้าบอลจากหลังไปกลางแล้วไปแนวรุกเนี่ย มันถึงกระท่อนกระแท่นนะครับสเปะสปะแบบนั้น ก็คงจะได้บทสรุปว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ส่วนแฟนบอลก็เกิดเสียงเรียกร้องแหละว่า ผลงานย่ำแย่เนี่ย มันก็ควรจะเปลี่ยนแปลงใน ตำแหน่ง บางจุดที่ถึงเวลาแล้ว ในฐานะคนที่ดู แมนเต็ดณวันนั้นด้วยเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้กองกลางตัวรับเนี่ย บางทีมันจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะสกอตต์แม็กโทเนที่เคยสวมร่างทองทำผลงานได้ดีมีคุณภาพในช่วงที่ทีมกวาดชนะแบบรัวๆเนี่ย พอมันสะดุดด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่ถูกเลื่อน มีแมตช์ทีมชาติมา คั่นเนี่ย กลับมาแล้วเจอโจทย์ยากอย่างซิตี้เนี่ยมันทำให้แม็กทอมไม่สามารถ สร้างมาตรฐานแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนเดิม ตัวที่ ควรจะลงไปแทนแม็กทอมก็คือกาเซมิโร่ ต้องยอมรับนะครับว่าสภาพร่างกายของกาเซมิโร่เท่าที่เห็นในช่วงครึ่งชั่วโมงเกมกับซิตี้เนี่ย มันยังห่างไกลจากตอนที่เขาอยู่กับเรอัลมาดริดหรือเล่นให้ทีมชาติบราซิล คือมันดูบวมๆนิดนึงนะครับแล้วก็ความปราดเปรียวความคล่องแคล่วที่เขาจะต้อง เผชิญในฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันยังดูมีปัญหาแล้วยิ่งมาเจอพวกซิตี้ที่มันโอ้โหทั้งเร็วทั้งคล่องทั้งแม่นอะไรเงี้ยเลยกลายเป็นเหมือนลิงชิงบอลน่ะที่ไล่ยังไงก็ไม่จนนะครับแต่นาทีนี้ละ เราต้องการคุณภาพ ของกาเซมิโร่เนี่ยมาช่วยพลิกสถานการณ์ที่มันดูซึมเศร้าดู กระท่อนกระแท่นเนี่ย ของปีศาจแดงให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มีข้อมูลนะครับจากสื่ออังกฤษแบบวงในเขาบอกว่า ราฟาเอล วารานคริสเตียน อีริคเซน กาเซมิโร่เนี่ยพวกนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาซัมเมอร์นี้แล้วก็ซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยบุคลิกอาจจะดูเงียบๆแต่พวกเขาเนี่ย มีอิทธิพล มี อำนาจ ในการที่จะส่งเสียงแสดงความเห็นในห้องแต่งตัว ซึ่งแต่ละคนก็เป็นนักเตะที่ประสบการณ์สูงผ่านชั่วโมงบินบนสังเวียนแข้งมามากมายนี่คือจุดที่มันอาจจะดีก็ได้สำหรับยูไนเต็ด ถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตำแหน่งของเจดอน ซานโชก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บางทีการมีตัวเลือกเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดความท้าทายนะครับเพราะว่าฟอร์มกับซิตี้เขาก็เล่นได้แย่นะครับเดือนนี้เนี่ยโปรแกรมชุกเลยทั้งยูโรปาลีกและพรีเมียร์ลีกครับก็มาดูกันว่าหลังจาก ยับเยินที่อิสแลนด์มาแล้วเนี่ย เอริค เทน ฮากจะพาปีศาจแดงกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้หรือเปล่าครับ